สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะครับ วันนี้ก็มา reaction trailer อีกแล้วเรา
ใช่
ช่วงนี้ก็จะมี trailer ของซีรีส์ที่ออกมาเนาะบ่อยๆเนาะ
คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้ไปหาดูเองนะ มีคนอ่ะแท็กแล้วก็ส่งคนเข้ามาว่า
จริงๆก็หาดูเองนะ
<laughs> เธอหาดูเองใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าฉันก็จะตามอยู่ว่ามีซีรีส์วายเรื่องอะไรใหม่ๆมา ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันเราเห็นตามมาตั้งแต่ช่วงตอน casting แล้วตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วว่าจะมีเรื่องนี้ขึ้น
อือหือ
เพราะว่าแต่เราไม่เคยอ่านนิยายแต่เรารู้แค่ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับเป็นวายเจ้าพ่อ คือเหมือนกับปกติเราจะไม่ค่อยเห็นวายแก๊งสเตอร์ตีกันเท่าไหร่เนาะแต่จะมีเรื่องเนี้ยที่เป็นแบบว่ามีความเป็นแก๊งสเตอร์สองตระกูลตีกัน
ใช่
ก็เขาจะชื่อเรื่องว่าKinnPorsche Story The Series ก็คือรักรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักนี่ชื่อภาษาไทย
อืม
ก็จะเป็นเรื่องของแก๊งเจ้าพ่อสองตระกูล ที่จะเป็นตระกูลหลักตระกูลรองตีกันทีนี้เนี่ยก็เห็นมีการ
อือหือ
casting ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว แล้วก็มีเริ่มการมีถ่ายทำไปแล้วของบริษัทฟิมาเนีย
อือหือ
ซึ่งทางผู้กำกับเองเนี่ยคนที่เป็นผู้กำกับเนี่ยก็เป็นผู้กำกับพวกแบบ หนัง trailer หนัง thriller ต่างๆ ในอดีตมา ก็คือเป็นพวกหนังแนวสยองขวัญแนว thriller ก็คิดว่าพอมากำกับหนังแนว dark dark แบบเจ้าพ่อเจ้าพ่อก็น่าจะให้
น่าจะ
ออกมาได้ดี
ตรงทางเขาอืม
และเป็นทางเขาแต่ไม่แน่ใจว่าวายจะเป็นทางเขาหรือเปล่านะ คือบางทีก็อาจจะทำหนัง thriller ดีแต่วายจะทำไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำออกมาเสน่ห์ของตัวละครออกมาได้มากน้อยแค่ไหน
อ่า พี่ว่าเขาอาจจะมีผู้ช่วยผู้กำกับนะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
บางทีเขาอาจจะต้องขอ opinion จากคนอื่นๆมาช่วย
ก็เป็นไปได้แหละ
เพราะว่าผู้กำกับโอเคผู้กำกับเก่งนะแต่ว่ามันไม่ได้เก่งทุกแนวอาจจะต้องมีคนช่วยหรือไปปรึกษาหา
ใช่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 
ref เพิ่ม
แต่ต้องหาเลยฝุ่นแล้วถ้าจะมาทำแบบนี้เพราะสุดท้ายคนมีฐานแฟนคลับของนิยายอยู่แล้วเขาก็ต้องรอดูอยู่แล้ว
ทำการบ้านอืม ใช่ อืม
ทีนี้เขามาดูกันซึ่งเขาก็ cast เสร็จไปช่วงประมาณเดือนพฤศจิน่าจะเริ่มถ่ายทำกันไปบ้างแล้วอ่ะก็แต่ไม่แน่ใจว่าต้องหยุดถ่ายหรือเปล่านะแต่ก็ถ้าเห็นรู้ไหมนี่เขาบอกไม่ใช่ trailer นะเป็นแค่ Official Teaser 9 นาทีเธอ
โอ้ยนานมาก
ขนาด teaser 9 นาทีแล้ว trailer จะกี่นาที
เออ
<laughs> ฉันงงมาก
นานมาก
แต่เขาเห็นความยาวขนาดนี้คิดว่าคงถ่ายกันเกือบจบแล้วแหละคงแบบว่าประมาณ
น่าจะฟุตเหลือเยอะไงตัดได้ตั้ง9
น่าจะฟุต
นาที
ใช่ใช่ใช่
แล้วจะออกช่องไหนมีออกมาบอกยัง
ยังไม่ได้บอกรายละเอียดเลยว่าจะแบบไป on ช่องไหน on วันไหนเพราะเป็นแค่ teaser อยู่ก็เลยต้องแบบไปดู
อืม
teaser ก่อนว่า
แล้วน่าจะอีกสักพักหนึ่ง
คิดว่าอีกสักพักไม่สิ้นเดือนนี้ก็คงจะประมาณเดือนหน้าคงต้องรอดูกันทีนี้เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าไม่เคยเห็นเหมือนกัน teaser 9 นาทีเดี๋ยวเราจะได้เห็นอันนี้แหละที่ว่าเขาจะเล่าเรื่องอะไรบ้าง9 นาทีนั้น
อืม มันคือหนึ่งเบรกเลยนะ
มันคือ1เบรกใช่
<laughs> โอ้
ขนาด trailer ยัง3นาทีเลยอ่ะแต่เรื่องนี้
อืม
teaser 9นาที โอเคงั้นก็เดี๋ยวขอไปดู trailer ก่อนนะครับผมไอ้ teaser ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดกันว่าเราเห็นอะไรบ้างแล้วก็เราก็ลองไปหาข้อมูลเรื่องนักแสดงมาแล้วแหละเพราะตอนที่เราตาม
อืมฮึ
casting ตลอดเราก็จะเก็บ Data ไว้
อ่าฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่า Official Teaser นะครับ KinnPorsche The Series นะครับ
เป็นยังไง
เป็นยังไงบ้าง
อืม
โอเคไปเริ่มเลย คุณน้องคนนี้ไหม
ต้องเห็นหน้าเต็มๆอ่ะ อืม
น่าจะเคยเห็นเขาในช่อง3อ่ะ
ช่วยกูด้วย
50,000
ได้
จัดให้
ถึงจุดหนึ่งสู้ไม่ได้ก็ต้องวิ่งนะคะ
ค่าจ้างกู
มึงรับบัตรเครดิตไหม
นี่มึงกวนตีนกูเหรอ
มึงเอานี่ไป
ถ้าของปลอมมึงเจอกูแน่
กูชื่อคิน มึงชื่ออะไร
กูชื่อ ไอ้พอด มีคนมาตามหามึงว่ะ ไงวะ เชี่ยไอ้ซองใครทำมึงวะ ลูกน้องมันเรียกว่าคุณคินคุณคินอะไรของมันอ่ะ
นี่เด็กคนน้องนั่นเรียก My Engineer น้องคนเมื่อกี้จากทานไทป์
อืม
นี่มันรุ่น super limited edition เลยนะคงทั่วไปนี่หาซื้อไม่ได้แล้วนะ
สรุปได้เท่าไหร่เฮีย หรือว่ามันมาทวงนาฬิกาคืนวะ
เฮ้ยระเบิดลงอีกแล้วกู
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้พอด มึงอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้ เจ๊หยกกำลังเดือด
หยกมา
เดือดเรื่องอะไรวะพี่
สไปป่ะ
ไป
ไอ้พอด กูไล่มึงออก ไล่กูแต่ที่มออยู่ที่ทำงาน เช่ มึงรีบปิดไฟแล้วห้ามออกไปไหนเลยนะเว้ย
เช่
ปอเช่น้องชาย
ไอ้เช่
ป้าน่ารักอ่ะ
ไอ้เช่ เฮีย น้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ มึงก็ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ก็เฮียบอกให้ผมซ่อนอ่ะ
ไอ้พอด มึงต้องช่วยกูนะเว้ย บ้านเนี่ยเป็นของกูแล้ว
มึงต้องการอะไร
มาเป็นบอดี้การ์ดให้กู
ต้องตามขนาดนี้เลยให้มันเป็นนิกาที
คือบีบบังคับทุกวิถีทาง
บ้านอลังการขนาด แถมจ้างบริการเยอะชิบหายแกแม่งเวอร์สัตว์ มึงต้องทำเรื่องเฮี้ยแน่เลย กูไม่มีวันเป็นบริการให้มึงหรอกไอ้คิน เดือนละ80,000พอไหม
มาพี่ทองเจือมาเล่น
พอครับ
ลูกชายบ้านนี้แม่งต่างกันคนละขั้ว คุณหนูแทนคุณชื่นชอบซีรีส์เป็นชีวิตจิตใจ
แทนคุณ
อืม
มึงเห็นกันตายปะวะฮะเห็นกันตายปะวะ
เหล่าบอดี้การ์ดเลยได้รับความบันเทิงเต็ม
นี่มึงบังอาจไม่ตั้งใจดูเหรอ
ส่วนลูกชายคนเล็กของบ้านชื่อคุณคิม
กลับมาแล้วครับคุณคิม
ชอบทำให้พวกบอดี้การ์ด
คิมเหรอ
คิม
ขนหัวลุกไปหมด เขาเหมือนคนหายสาบสูญ
อ๋อ คุณคิมมาเปลี่ยนรถ
สุดท้ายคุณคินภายนอกดูเป็นคนเย็นชาก็จริงแต่แท้จริงแล้วเป็นคนฉลาดรักพวกพ้อง และมีความเป็นผู้นำสูงมาก
กูโชคดีแหละที่ได้เป็นบอดี้การ์ดให้กับ
คุณคิน ต่อไปคุณคินน่าจะเป็นผู้กุมอำนาจทั้งหมดของตระกูล
มันถึงได้บ้าอำนาจนี้
ไปชงกาแฟมาให้กู
กูไม่ทำ
มึงต้องทำ
กูไม่ทำ
กูไม่ทำ
งั้นกูทำเอง
อ๋อเขาก็มีฝีมืออยู่นะ
อ๋อต้องฉีกเสื้อแบบนี้เลยเหรอ ฉันชอบ
บอดี้การ์ดหรือพ่อมึงวะ โหดชิบหาย
ตลอดนะ ให้อภัยแล้วกัน
เป็นแฟนกันนะคู่นั้นนะ
ทำไมต้องเป็นมึงด้วยวะ
เพื่อนคินเหรอ
เพื่อนคิน
นอกจากฝีมือแล้ว มันยังมีเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับตระกูลของเรา ตอนนี้ ศัตรูเริ่มเคลื่อนไหว
โอกาสของเรามาถึงแล้ว
ปัญหาเดียวของเราตอนนี้ คือบอดี้การ์ดคนใหม่ของคุณคิน
มันเป็นใคร ที่แท้ก็คนสำคัญนี่เอง งั้นมึงจัดการมันได้เลย
อืมให้อารมณ์แนวจอห์นวิก
ป้า เราต้องทำแบบนี้จริงๆหรอ
อืมพี่เอ็กซ์
มึงบ้าไปได้คิน ถ้ามึงตายไปกูซวยดิวะ
คืนนี้ อยู่เป็นเพื่อนกูได้ไหม
บางครั้งมันก็ดู
ทุกอย่างเพื่อมึงไว้
comedy อ่ะ
ถ้าเฮียทำทุกอย่างเพื่อผมอะเฮียต้องฟังที่ผมพูดดิ เรามีกันอยู่แค่สองคนนะเว้ยแล้วถ้าเฮียเป็นอะไรไปขึ้นมา แล้วผมจะอยู่กับใครอะ
ขอโทษ
ผมจะไม่ให้อภัยเฮียเลยแล้วผม
เขาทำสีทำฉากทำอะไรดีเนาะ
ว่ากูจะไม่เป็นอะไร
มีความเป็นแบบก็อตแทมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กูรู้ ว่ามึงก็สุด
แบทแมนอ่ะ
เนี่ยมันมีความ comedy เหมือนกันนะ
คือ comedy ก็จบด้วย erotic
จะจูบแบบผิวมากเลยอ่ะ
นี่กูเป็นอะไรไปวะ นี่ไม่ใช่กู
ถ้ามึงรักคุณคิน มึงต้องเตรียมใจไว้ เพราะกูไม่เคยเห็นคุณคินจริงจังกับใคร
ถึงผมจะเลวยังไงอะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผมรัก ผมไม่มีวันทำร้ายความรู้สึกเขาขนาดนี้แน่นอน
เขารู้จักกับ ลูกตระกูลรองด้วยก็ว่า
มึงจะสร้างความเจ็บปวดให้กูไปถึงไหน
พีททองเจือถึงบอกว่ามีความเกี่ยวข้องกับคู่แข่งเรา
แค่นี้ไม่พอใจใช่ปะ
เหมือนถ่าย long shot เลยอ่ะ
อืม
มึงยุ่งกับกู กูไม่ว่า แต่อย่าใช้แผนลอบกัดแบบนี้
มึงแน่ใจได้ไง ว่าเป็นฝีมือพวกกู คนที่ต้องการทำลายพวกมึงอะ ไม่ได้มีแค่ตระกูลรองหรอกนะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคิน สบายดีปะ
อืม
อ่ะมี Fifty Shades of Grey ด้วยเหรอ <laughs> ฉันเดาโพผิดอ่ะ
ใช่บริการเป็นโพรับไง
ตอนแรกฉันคิดว่า
กูบอกแล้ว วงการนี้ เข้าเราออกยาก
อืม
รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก
มีน้องเพิร์ลว่าเป็น guest ด้วยนะไม่รู้เป็นบทไหน
อืม
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เงียบดี ก็ มึงท่าอะไรวะเนี่ย
อืม
เข เขาทำเหมือนหนังมากกว่าที่จะเป็นซีรีส์อ่ะ
ใช่และด้วยความที่เขาทำนะเขาให้ความเสน่ห์เหมือนกับเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดประมาณหนึ่งเหมือนกับเป็นแบบหนังไม่ใช่หนังแบบ
อืม คือ ref เขาดีการถ่ายทำเขาดี
หนังไทยอะ reference เขาดีมาก
แล้วก็จริงๆคิวแอคชั่นอ่ะมันดูจริงมากเลยอ่ะ
อืม แล้วชื่อบริษัทพวกนี้เราไม่ค่อยเห็นนะพวก Panda Rider Production Souls อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราไม่ค่อยเห็นนะเป็นแบบบริษัทแบบที่ให้และชาวดูถ้าตัวสอนบริษัทฟิล์มมาเนี่ยดิเธอดูดิอารมณ์มีความแบบแกรนด์นิตยสารอยู่
อืม ฉันว่าปีนี้นะต้องเป็นปีทองของซีรีส์วายอ่ะเพราะรู้ป่ะหนังมันเริ่มมีความหลากหลายอ่ะ
อืม
แล้วเอาจริงๆนะ quality อย่างเงี้ยพี่ยอมรับจริงๆนะว่าดูครั้งแรกแล้วแบบอยากดูต่อเลยว่า
อืม เรื่องจะเป็นยังไง
เออ
คือเราไม่ได้อ่านนิยายแต่รู้สึกว่าด้วยเราเป็นคนเสพหนังภาพยนตร์เยอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันให้ความเสน่ห์เหมือนกับว่าก็อตแทมมีความผสมแกสบี้เบาๆในช่วงที่ดูหรูหรา
อืม อืม
แล้วก็แบบอารมณ์แบบให้นึกอะจริงๆถ้าให้เปรียบเทียบไงคล้ายงานแฟชั่น
อืม
แต่เขาก็มีความแบบมีเสน่ห์ที่แบบ ภาพเพิ่มสีเสือโดยเฉพาะบ้านของพอชเห็นปะแล้วเหมือนกับเป็นฉากแบบรถไฟแบบฟ้าผ่านอะ
ใช่ ถึงบอกว่าตอนแรกที่พี่เห็นมันเหมือนอะไรปะเหมือน greenhouse อะที่เป็นบ้านเรือนกระจกแล้วไว้ปลูกผักปลูกต้นไม้แล้วเวลาจังหวะที่นั่งคุยกันพี่น้องเห็นปะรถไฟวิ่งที่แบบ
เออ เออ ใช่แบบให้รู้สึกว่าดูเหมือนดูก็อตแทมอยู่แบบเหมือนพวกดูหนังพวกแบทแมนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีความแบบนั้นอยู่แล้วสีเสือทุกอย่างดูสวยดูแบบ
แต่สังเกตปะว่าภาพแล้วก็ฉากส่วนใหญ่อะจะเป็นความมืดอยู่ในช่วงครึ่งครึ่ง
ดำแดง
ครึ่งมืดอะ
โทนดำแดงหมดเลย
อืม
แบบว่า
แล้วก็มันมีความบูแอคชั่นนะแต่มีความตลกเซ็กซี่เบาๆเออ
erotic นิดๆ คือแบบดูความ มันดูเป็นหนังฮอลลีวูดนะทำว่ามาตรฐานมันสูงขึ้นเยอะ
คือก่อนที่จะดูอ่ะพี่มองว่าอ่ะคนหนึงเป็นลูกเจ้าพ่อคนหนึงเป็นบอดี้การ์ดคิดว่าบอดี้การ์ดอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
น่าจะเป็นลูกแล้วฝั่งที่เป็นเจ้าพ่อน่าเป็นลับในความคิดฉันแต่ดูไปเอาชิบหายแล้วไม่ใช่
อ่า ชื่อเรื่องก็KinnPorsche อยู่แล้ว
ก็แหมตอนแรกฉันคิดว่าปกติถ้าดูอาชีพอะนะเป็นบอดี้การ์ดมันจะต้องแข็งแรงกว่าไงเออ
เออเออเออ เออเออเออแต่บริการพอโดนแบบจูบที่คอก็คืออ่อนเลย อืม
ฉันว่าโดนวางยาวะ
ไม่รู้ต้องไปดูไม่ได้อ่านนิยาย
ก็ซีนตรงที่อยู่ในห้องน้ำเห็นปะไหล
ไม่แน่อาจจะไม่โดนวางยาก็ได้แค่แบบว่าแค่เขาจับก็อ่อนระทวยแล้ว
ลวย ยัว ยัวอยู่คนเดียว
ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไง
แต่งานดีอ่ะโอ้
งานนี้นี่ถึงผู้ชายหรือว่าหมายถึงอะไร
ทั้งงานแล้วเอาอย่างงี้ทั้งงานคนทั้งงานภาพอ่ะดีหมดเลยเอ
อ่าเออคำว่างานภาพเจ๋งทำรู้สึกว่า
อ
ทำว่ามันทำให้วายยกระดับนะเนี่ย
ใช่
อีกขั้นหนึ่งแล้วเนี่ย
เอาจริงๆอ่ะคือหนังบูอ่ะฉันก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เพราะฉันรู้สึกว่าเวลาฉันดูแล้วฉันอินแล้วฉันรู้สึกฉันเจ็บเหมือนฉันโดนต่อยไปด้วยอ่ะเอาจริงๆฉันไม่ค่อยชอบแต่อันเนี้ยอยากดู
ที่นี้ต้องไปคาดหวังกับบทและบทนักแสดงไปแบบโอเคไหมแต่ด้วยงานภาพทุกอย่างเนี่ยทำว่าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วของวาย
อืม โอ้ย แต่เอาจริงๆนะนักแสดงเยอะมากฉันแบบเห็นแบบตาลายเลยอ่ะเออ
แต่คู่หลักๆก็มีอยู่ไม่กี่คู่หรอกแต่คู่คำนักแสดงเยอะไงแต่ที่แฮมก็
อืม
พอเห็นแบบนี้คาดหวังจังเลยอ่ะ
เอางี้อย่าเพิ่งไปคาดหวังเดี๋ยวเขาจะกดดัน
ไม่คาดหวังว่ามันจะต้องแบบมันต้องแบบ
<laughs> สนุกด
ดูสีนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพมันดูสวยมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ฉันว่านะ มันจะต้อง fly ความหมายความว่า fly คือไม่ใช่แค่เมืองไทยไม่ใช่แค่ Southeast Asia ไม่ใช่แค่เอเชียฉันว่ามันน่าจะไประดับโลกเลยนะถ้าทำได้ระดับนี้นะ
อืม
ถ้าคุณภาพหนังมันไม่ค่อย cliché แล้วอะคือไม่เหมือนเดิมแล้วและอย่างเงี้ยมันไปแบบแอคชั่นมีเจ้าพ่อมีอย่างงี้นะมันน่าจะไปได้ต่างประเทศด้วยน่าจะใหญ่น่าจะโตเลยอะเออ
ด้วยความที่ซีรีส์วายมันหลุดออกจากเป็นรั้วมหาลัยแล้วเพราะว่าจริงๆอ่ะสมัยก่อนคนแบบส่วนใหญ่ฐานแฟนคลับของซีรีส์วายจะมีไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นจะเป็นนักศึกษางั้นมันจะอยู่รั้วของนักศึกษาอยู่แต่คราวนี้พอเดี๋ยวนี้คนเริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนกับทำละครเนาะพอทำแต่นักศึกษาบ่อยๆมันก็เบื่อมันต้องแบบไปหยิบจับอะไรที่มันดูออกจากนอก
โอ้ ใช่ อืม เออ
วงโคจรนี้บ้างที่ออกมาหยิบขึ้นมาทำอะไรเงี้ยก็เลย
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดจะต้องทำอ่ะพี่ว่ามันอาจจะต้องคิดว่าเฮ้ยถ้าเราลงทุนทำหนังสักเรื่องหนึ่งทำยังไงให้มันคุ้มทำยังไงให้ไปต่างประเทศได้ทำยังไงให้มันเป็นกระแสมีคนซื้อหนังเราไปใช้ต่อ
ค่อนข้างแซงเดี๋ยวนี้ออกมานะถ้าทำเป็นหนังแบบแต่ก่อนนะ ไม่มีคนเอาพูดตรงนะตอนนี้โลกของวายเนี่ยถ้าคุณทำซีรีส์แบบเดิมๆนะไม่มีใครดูแล้ว
อืม ใช่
คือตอนนี้ด้วยความที่ตลาดมันมีทางเลือกเยอะมากแล้วคนผู้เล่นใหญ่ ลงมาเล่นหมดแล้วเพราะฉะนั้นน่ะคนที่คุณทำอ่ะให้คุณถ้าคุณจะเป็นหน้าใหม่อ่ะคุณต้องมี
ใช่
back ที่ดีมากแล้วคุณต้องทำซีรีส์ออกมาได้แบบทุนเยอะประมาณนึง
จริง เดี๋ยวนี้นะเกาหลีญี่ปุ่นจีนก็ทำแข่งกับเราแล้วนะ
อืม
เมื่อก่อนเขาไม่ทำนะพอเห็นไทยทำแล้วแบบ work อ่ะ
เกาหลีนี่ทำแล้วญี่ปุ่นทำแล้วเพราะฉะนั้นน่ะไทยนี่คือเป็นแบบต้นกำเนิดอ่ะคือไทยเป็น
ใช่
origin เพราะฉะนั้นน่ะเราคือแบบ
ตอนนี้เราเป็นตัว top นะ
เราเป็นตัว top ฉะนั้นเราเป็น hub เราต้องสร้างให้มัน
เราก็ต้องสร้างสถานการณ์เขาเรียกมาตรฐานขึ้นไปใหม่อืม
อีกเลเวลใช่ต้องปรับเลเวลของตัวเองขึ้นไปซึ่งเราผู้เล่นใหญ่ก็ลงมาเล่นแล้วแหละพวกผู้เล่นเล็กๆจะเข้ามาต้องมีทุนหนาประมาณหนึ่งถึงจะลงมาเล่นได้
ใช่ หรือไม่นั้นก็ต้องมีความ
หรือไม่ก็ต้องนิยายหรือด้วยตัวพล็อตต้องดี strong ประมาณหนึ่งจริงๆฉันเห็นซีรีส์วายหลังๆมาลงทุนไม่ต่ำกว่า20ล้านนะจ๊ะเรื่องหนึ่งอะปกติซีรีส์วายสมัยก่อนนะพี่ได้ทุนสร้างนะ5ล้าน10ล้านอยู่แค่เนี้ยเดี๋ยวนี้โห20ล้าน
จริงๆ ตัวบทนักแสดงการถ่ายทำภาพ อื ม
up
เธอคิดดูดิชุดนักแสดงและ location น่ะ
ดูแค่ location กับชุดก็พอแล้ว
และจะบอกว่าตอนยิงอ่ะมีฉากกระจกกระจกแตกจริงนะ
ใช่
โอ้จะแบบหุย
แค่รถที่เอามาใช
ลงทุนน้ะโอ
นู่นนี่นั่นชุดนี่แบ้บพี่รู้ไหมชุดของผู้ชายที่มา เหมือนกับมีอะไรกับคินน่ะที่เหมือนกับเหมือนโดนแบบผู้ชายผมทองๆที่ใส่ชุดแบบเป็นรูๆชุดชมพูชมพูอะ
อืม เปิด อืม
ชุดนั้นแพงมากคือเป็นชุดแบรนด์อะเออคือมันแบบคือเขา
อืม
หลายตังค์หลายตังค์คิดมาดีแล้วฉากเฉยแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ทั้งเรื่องมานะแต่คิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ทั้งเรื่องแหละ
คือคิดมาดีแล้วอ่ะอืม แต่ฉันว่าถ้าลงทุนได้ขนาดเนี้ยฉันว่า อ่ะเดี๋ยวต้องดูว่า standard ของหนังวายแอคชั่นแบบนี้อาจจะขึ้นไปอีกนะ
อืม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 
อุ๊ยแต่ละตื่นเต้นอ่ะ
คือขนาดเดี๋ยวนี้ขนาดลงทุนกันเยอะยังไม่ได้ยังแบบยังมีทั้งแบบมีทั้งแบบอยู่ได้อยู่ไม่ได้เลยเพราะว่าด้วยความคู่แข่งแบบ
เยอะอะ
เยอะอ่ะอืม
อ่ะรอดูถือว่าเป็นอีกงานที่พี่ก็คิดว่าอยากดูแล้วว่า
เอออ่ะเดี๋ยวให้ดูจากนักแสดงนิดนึงก่อนเพราะว่าเราว่าเคยติดตามงานของน้องๆมาบ้างทีเนี้ยนักแสดงที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะมี
อืม
คนที่เป็นพระเอกแล้วก่อนแล้วกันดูแค่ตัวเอกเนาะ
หลัก
หลักๆเนาะตัวเอกคือเขาจะแบ่งเป็นตระกูลหลักตระกูลรองตระกูลหลักคือน้องตัวพีททองเจือมีลูก3คนลูก3คนคือชื่อคิน
ๆอืม แทนคุณ
แทนคุณก่อนคนโต
คนพี่คนโต
แทนคุณก็คนที่แบบว่าดูหนัง
เกาหลี หนังซีรีส์อะไรสักอย่างอ่ะเออ
เกาหลีซีรีส์อะไรก็มีบริการ3คนอยู่ด้วยนั่นแหละแทนคุณแล้วก็คินนี่คือตัวพระเอกเราที่เห็นแบบ
คิ้วเข้มๆหน่อย
คิ้วเข้มๆแล้วก็อีกคนนึงคือน้องคิมที่แบบเปลี่ยนรถ
มัดผม
มัดผมซึ่ง
ดูนิ่งๆไม่ค่อยคุยอ่ะ
ใช่ซึ่งคนที่มาเล่นเป็นคินเนี่ยคือไมค์
น้องมอง
เราเป็นน่าจะเป็นดาราใหม่ที่ cast มาไม่เคยเห็นมาก่อน
ภาคภูมิ
ไมค์ภาคภูมิร่มไทรทองนะฮะรับบทโดยคินคู่ของเขาคืออโปถ้าเราเคยรู้จักก็คือน่าจะเคยเห็นอโปในหลายๆช่องมาแล้วในหลายๆซีรีส์มาแล้วเราน่าจะมีผลงานมาก่อนหน้านี้หลายเรื่องถ้าใครเคยติดตามก็จะมีช่อง3มีหลายเรื่องอยู่ในช่อง 3
อืม อืม ตัวหุ่นน้องลีนมากเลยยิ่งมีรอยสักอะเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
เขาไม่มีรอยสักนะตัวจริงอ่ะแต่เหมือนกับว่าเขา
ใช่แต่ว่าเขาเหมือน paint รอยสักแล้วก็เหมือนตอนที่เขาใส่กางเกงเอ้ยไม่ใช่กางเกงใครจะบอกว่าเกงแขนกุด
หน้าเพ้นนะ
เสื้อแขนกุดโอ้โหเท่อะ
เสื้อแขนกูด เขาลีนน้องเขาชื่ออโปนะครับผมคืออโปณัฐวิทย์ก็คือจะได้เป็นบทพอชซึ่งน้องชายเขาอะตลกมากคือชื่อปอเช่
โอ้ สะกดเหมือนกันชื่อปอเช่
ถ้าเขียนภาษาอังกฤษจะพอแยกออก
ตักเล็กเช่
ต้องเลขไทยก็คือเช่กับพอชเพราะว่าเขียนเหมือนกันแต่แค่คนนึงเป็นอ่านไม่เหมือนกัน
ออกเสียงไม่เหมือนกัน
ก็ซึ่ง คนที่3ก็คือที่เราเห็นก็คือไบเบิลเนี่ยเป็นในเรื่องเนี่ยจะชื่อว่าเวกัสเป็นลูกชายตระกูลรองลูกพี่ X
อีกฝั่งหนึ่งลูกพี่เอ็กซ์
ก็เป็นลูกชายตระกูลรองซึ่งไบเบิลเนี่ยก็คือชื่อว่า
น่าคุ้นๆนะเหมือน
วิชภาเหมือนเคยเห็นนะ
ใช่เหมือนเขาเล่นเล่นอะไรมาก่อนนะ
เหมือนเคยเห็นหรือ
น่าคุ้นๆคนนี้
ได้เห็น MV สักอย่างเนี่ยจำเขาไม่ได้เหมือนกัน ก็เวกัสซึ่งเวกัสเนี่ยคู่ของเขาเนี่ยเหมือนในเรื่องจะชื่อเหมือนกับพีทมั้งในเรื่องเป็นคู่กับเวกัสซึ่งพีทนี่เราน่าจะเห็นเป็นบอดี้การ์ดเหมือนกันในบ้านตระกูลหลักเมื่อกี้เนาะน้องบิว อีกคนหนึ่งก็เมื่อกี้ที่บอกไปแทนคุณก็คือตองจากทานไทยมาเล่นเป็นแทนคุณ
อืม
แทนคุณไม่แน่ใจว่ามีคู่ไหมไม่ได้อ่านนิยาย
แต่ดูจากทรงแล้วเหมือนดูแต่ติดติดซีรีส์อ่ะติด
แต่ เหมือนมีบอดี้การ์ดคนนึงที่คอยติดเขาตลอด
อืม
แล้วก็อีกคนนึงก็คือน้องเจฟก็คือเล่นเป็นบทคิมคือน้องคนเล็ก
เจฟ คิมน้องคนเล็ก
ซึ่งเจฟกับคนที่คู่เขาคือปอร์เช่เนี่ยปอร์เช่คือเกมเพลย์
โอ้ชื่อน่ารักอ่ะ
ใช่สองคนนี้เนี่ยเขาเป็นคู่กันอยู่แล้วในหลายๆเรื่อง คือเขาเคยเป็นซีรีส์สั้นมินิซีรีส์ก็เป็นคู่กันแล้วมีคนเห็นแววก็เอาไปใช้ก็เอาเขาอะมาเล่นในเป็นเหมือนกับมินิซีรีส์โฆษณาของทาง Central Food ชื่อมินิซีรีส์เรื่อง
อืม อืมอืม อืม
The Ingredients คือจะมีตอนนี้ประมาณ20 episode แล้วก็จะมีน้องเจฟกับน้องเกมเพลย์เป็นหลักเลยเล่นตั้งแต่
สองคนเป็นหลักเหรอ
EP 1 EP ละประมาณ10กว่านาที
อืม
ก็เป็นแบบซีรีส์สั้นซึ่งใน
อ๋อ
EP ทุก EP จะทำอาหารสอนทำอาหารสอนอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็น EP เป็นมินิซีรีส์น่ารัก
จริงๆเหมือนเขาเอาเด็กใหม่ๆมาเยอะแล้วก็เด็กหลายๆค่ายหลายๆที่ที่ผ่านผลงานมาบ้างเป็นเด็กใหม่มาบ้างมารวมๆกันเนาะ
ใช่ซึ่งการเลือกคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่มีฐานแฟนคลับอยู่แล้ว
อืม
ก็คือเจฟกับเกมเพลย์
เพราะฉะนั้นหลักๆน่าจะได้เจอสามคู่หรือสี่คู่มะ
3-4 คู่ประมาณนี้แล้วก็มีคู่ที่เหมือนกับถ้าแฮมไปอ่านมาก็คือเหมือนกับคนที่ชื่อกรีนเนี่ยน้องกรีนนี่ก็คือเราเห็นหลายๆผลงานแล้วนะเล่น
อืม
MV ก็เยอะแต่เหมือนว่าเขายังไม่มีบทปังๆที่เจอเขาสักทีอะไรเงี้ยบทนี้ก็เล่นเป็นเพื่อนของคินในบทชื่อไทม์แล้วก็อีกคนหนึ่งเพื่อนคินเหมือนกันชื่อเต้
อืม
ซึ่งสองคนเนี่ยก็เหมือนเป็นแฟนกันน้องอาร์สเนี่ย ก็ประมาณนี้ แล้วก็คน แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกบอดี้การ์ดของ
เดี๋ยวถ้าที่เหลือถ้ามี trailer ตัวเต็มอาจจะเอามาแล้วก็มาอธิบายตัวละครให้เยอะขึ้นกว่านี้ดีกว่า
จริงๆก็ไม่รู้ตัวละครคงอาจจะเป็นเรื่องย่อแหละเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้อ่านนิยายเราต้องไปรอดูตัว
แต่มีแว็บหนึ่งตอนเปิดประตูจะได้ป่ะ น้อง
อ๋อแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นแขกรับเชิญที่เป็น guest ที่ไม่อยู่ในนี้ที่ได้แบบก็คือน้องเพิร์ธมาเป็นแขกรับเชิญซึ่งเหมือนกับเพิร์ธจะมาเล่นเป็นบทเหมือนแฟนเก่าคินนะสักอย่างเหมือนประมาณเนี้ย
อืม อืม หรอ ซับซ้อนว่ะ
แต่อาจจะเป็นตัวร้ายที่เขาทำไม่รู้ทำไม่ได้อ่านนิยายนะไม่รู้ว่าจะเป็นตัวร้ายที่แบบตัวร้ายอีกคนหนึ่งก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีแก๊งใส่หน้ากากอยู่ไม่รู้แก๊งหน้ากากเนี่ยเป็นลูกน้องใคร
อืม
ก็ไม่รู้ ประมาณนี้แหละ
แต่พี่ว่าน่าจะมีสักประมาณ2-3ปาร์ตี้ที่มันอาจจะนัวๆกันอยู่อะ
แต่คิดว่าเรื่องนี้ไม่อ่านคิดว่าเรื่องนี้อยากจะไปดูหนังดูซีรีส์เลยเพราะกลัวอ่านแล้วเดี๋ยวจะแบบ spoil หรืองงมาดูซีรีส์ดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งไม่รู้ซีรีส์
อืม จะ spoil
on ตอนไหนเหมือนกันต้องรอติดตามกันตอนต่อไป
เราไม่รู้ด้วยว่าช่องไหน หรือแพลตฟอร์มไหน
ไม่รู้ด้วยช่องไหนเดี๋ยวจะแพลตฟอร์มไหนจะลงค่ายไหนไอ้บอกมาก่อนเดี๋ยวค่อยติด้ตามตอนนี้ก็หลายๆแพลตฟอร์มมากอย่างนี้คือซีรีส์เขาไม่ต้องงอช่องแล้วไงเขาก็ไปหาแพลตฟอร์มลงแล้วอะไรเงี้ย
โอ ย ใช่ ต้องไปตามดูเอาว่าจะดูที่ไหน
โอเคครับงั้นเดี๋ยวก็ต้องตามข่าวกันต่อไป
แต่ถามนะเชียร์ถ้าใครเนี่ยได้ดูเรามานั่งรอดีกว่าเขาจะมา on air เมื่อไหร่อืม
ที่เป็นวายอาชีพนี่ก็ออกมาแค่ตอนนี้ก็ 3-4 เรื่องแล้วนะที่เราเริ่มเห็นว่าความแตกต่างของทางแบบไม่ใช่เป็นวายในรั้วมหาลัยแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ถามจริงๆปีนี้วายก็เยอะแล้ววายในรั้วมหาลัยก็ยังมีอยู่
มีบ้าง
ไม่บ้างก็เยอะอยู่แต่ก็มีแต่อยู่ความว่าตอนนี้วายในว่าถ้าวายมหาลัยจะทำอ่ะต้องเป็นแก่นเรื่องมันต้อง
อืม
สตรอง
เอางี้พี่ว่าตัวเปรียบเทียบมันเยอะ เพราะฉะนั้นนะ
แต่มันก็กินคนละตลาดนะเพราะตลาดแบบนี้คนก็จะแบบไม่ชอบหนังแอคชั่นไงบางคนก็ไม่อาจจะไม่ดู
ใช่ แต่ก็ไม่รู้มันอาจจะ ไม่ได้ใหญ่มากในเมืองไทยเอางี้ดีกว่าเออพี่ว่า
โอเคครับก็ต้องรอไปดูกันนะครับผม
แต่ฉันเดาว่านะสไตล์แบบเนี้ยญี่ปุ่นน่าจะชอบ
ตอนนี้ญี่ปุ่นเอาหนังวายไทยไปเยอะมา
ใช่ฉันว่าเรื่องเนี้ยญี่ปุ่นน่าจะชอบอืม
ก ไต้หวันน่าจะชอบแบบนี้
เป็นหนังยากุซ่าไง
ไต้หวันจีนก็ชอบเพราะว่าจีนก็ชอบแนวนี้เพราะว่าจีนก็มีเรื่องดังๆอย่างแบบ
เออ อืม
Bravery Heart ที่เป็นแบบยากุซ่าเจ้าพ่อก็เรื่องนี้หรือเรื่องแบบ Trap ของทางไต้หวันก็เป็นแนวเจ้าพ่อมีลูกบริการอย่างนี้เลย
ใช่ เอาจริงๆว่าฉันว่าเขาคิดอะเขาคิดมาแล้วว่ามันต้องเผื่อที่ไหนไว้บ้าง
โอเคก็หวังว่าจะได้เจอกันครับในเร็วๆนี้กับการ
อืม
reaction นะครับซีรีส์ KinnPorsche The Series นะครับผมก็ฝากด้วยครับใครเข้ามาติดตามกันก็ช่องเราเป็นช่อง ATHCHANNEL นะครับช่องใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ react ซีรีส์ไปหลายๆเรื่องก็รอเปิดดูนะครับผมว่ามีเรื่องอะไรบ้างเพื่อจะได้ติดตามกันและรู้จักกันนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้เราช่องเราก็เป็นซีรีส์เป็นช่อง
ครับ
reaction แต่เป็น reaction แนว วิเคราะห์ละกันเป็น reaction แนว entertainment ทำได้อย่างนี้ละกันก็เหมือนกับว่าจริงๆเราก็มีประสบการณ์อะไรเราจะแชร์ลงไปแล้วก็ให้
อืม มีมุมมองที่เรามองเราคิดว่ายังไงแล้วก็จะเปิดคำถามให้กับคนได้ดูมาคุยกันว่าคิดยังไง
หรือว่า คิดยังไงแล้วเราจะมองว่าเรามีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงแล้วก็จะเป็นความเป็นแบบแล้วก็จะทัศนคติอย่างไรที่เราเห็นกับการที่ดูซีรีส์ในแต่ละเรื่องนะครับผมก็รอติดตามดูกัน
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับฝากติดตามสามช่องทาง YouTube Instagram Twitter ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ATHCHANNEL ด้วยครับไปแล้ว
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย